สวัสดีครับเป็นตุ้ยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอานะครับวันนี้ก็มาตามในทางความฝัน ลูกชายพ่อรี่ให้เนาะ
ค่ะ
โอ้เมื่อก่อนเสียดาย
ค่ะ
ฝันยังไง
ฝันว่าขี่เป็ดขี่ไก่ตัวใหญ่เท่าช้างเพิ่นว่า
อืม
ขี่ฝันแปลกๆเนาะงวดก่อน
เออเขาก็เลยไปตีกันว่าเป็ดกับแปดเนาะ
อือ
เป็ดกับแปดเนี่ยเขาว่า ไก่กับเก้าจะแปดเก้า
ไก่ก็เก้า แล้วก็มาเอา
ว่าเดี๋ยวกับว่าเนี่ยอาจจะไปออกเกี่ยวกับมันตัวหมูก็ได้หรอกสิ
ค่ะก็เลยมาเอา อั่น
เออลงอายุลงวันเกิดพ่อซอให้เนาะ
อายุ อายุ พ.ศ. วัน วันเกิดบ่ได้เอา
ครับอืม ให้แล้วก็เลยอัน ให้แล้วก็เลย ลงบัตรวันยกเว้น
ยกเว้นวันเกิด
สิบเอ็ด <laughs> เออออกอีหลีว่าเด้อ
สิบเอ็ดเพิ่นเกิดวันที่สิบเอ็ด แต่ว่า พ.ศ. เกิดอายุเอาหมดเนาะ
เออ
ลืมเอาอันวันเกิดเพิ่นเกิดวันที่สิบเอ็ดเลขออกหนึ่งหนึ่งอีหลีวะ
โอ้ยเนาะตัวเบาออกซ้ำ
แม่นออก ออกวันเกิดเพิ่นก็ถือว่าแม่นอยู่เนาะ
ครับแม่นแม่นแต่ว่ามันหลายตัว
แต่ว่าของ ของลืมเอาวันเกิดแต่ว่า
มันหลายตัวเขาเลยว่าเออ เพิ่นได้มักก็เอาโลดเด้อว่าซั่นมันหลายแล้วบ่อยากเขียน
ค่ะแต่ว่า แต่ว่าอย่างเงินอายุ พ.ศ. เอาหมดเนาะบ่เอาแต่วันเกิดอันเดียวเลยออกอีหลี
ออกอีหลีโอ้ยฝันแม่นน้องเพิ่นอยู่
<laughs> ค่ะ
เอาเป็นน้ำเฮาเลยพี่น้องเอ้ยเขียนมาเบิด
ค่ะ
เอา แกมือใหม่มันนี่เพิ่นฝันแล้วบ่ได้ตียากว่าเนี่ย
ค่ะ
เออบ่ต้องไปตีบ่ต้องไปนั่นมันยากอืม
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นได้มักตีก็ได้ตีดอก
ค่ะ
แต่ผู้มักตีเป็นโตเลยเห็นบ่
ค่ะ มีสองอย่างบ่
เพิ่นยินมาวางซั่นบ่
ค่ะ
ตามฟังมาเพิ่นให้มาแล้วบ่แม่ตุ้ย
ค่ะ เพิ่นฝันแล้วเพิ่นเว้าให้ฟังเมื่อเช้านี้
เอาเว้าฟังในฝันเลย
เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปวัดได้ไปพ้อแม่ชี แม่ชีนุ่งขาว ห่มขาวหัวก็โล้นเด้เพิ่นว่าหัวนี่ก็โล้นเพิ่นว่า
ครับ
แม่ชีเลยบอกเลขเพิ่นว่า แม่ชีบอกเลขสี่หนึ่งสอง พอแต่เพิ่นบอกแล้วเพิ่นเลยว่าพลิกเบิ่งอยู่หัวเพิ่นว่าซั่น
โอ
เพิ่น้เว้า
ย อยากเขียนเบิ่งอยู่หัวเลย
อันอยากเห็นเบิ่งอยู่หัวพะนะ
เพิ่นกดศีรษะว่าแม่นบ่ได้ฝัน
เออแม่นหัวโล้นก็เลยก็เลยไปพลิกหมุนเบิ่งหมุนไปกลับไปกลับมาหมุนเออหมุนเอามือหมุนพลิกเบิ่งมา
อืม โอ้พลิกเบิ่งกลับไปกลับมาห้วย
เนี่ย พลิกเบิ่งอยู่ในหัวแม่ชี
มันเป็นเลขเพิ่นสิกลับบ่
ก็บ่ฮู้ว่า พลิกไปพลิกมาก็ได้ก็เห็นเป็นสี่หนึ่งสองตัวเพิ่นบอกนี่ล่ะว่าซั่น
อีหลีว่าติในฝันว่า
แม่นอีหลี
มึงได้ตอบบ่เนี่ย
อันพลิกเบิ่งแล้วก็เลยแม่นอีหลีบัดนี้ มันก็ฝันสั้นๆซั่นนี้
ซ้ำนี่ก็ตื่น อืมเพิ่นบอกว่าฝันจังโมงปีใด
เพิ่นตื่นสวยๆมื้อเช้านี้
แต่บ่ได้บอกว่าฝันจังโมงบ่
บ่ได้ฝันว่า ตอนใดแต่ว่าเพิ่นลุกมาบอกสวยๆมื้อเช้า
ครับ
ลองเบิ่งแหน่เพิ่นว่า ลองเบิ่งแหน่ฝันจั่งซี้ล่ะว่า
เพิ่นขอไทยขอลาว
บอกเพิ่นอธิษฐานขอลาวแล้วแต่ว่าเพิ่นขอหยังบ่ขอหยังบ่รู้นำเพิ่น
โอ้จะบอกลูกอยู่ ต้องขอมานี่เด้อเจ้
ค่ะ
ขอเล่าเนาะ
ว่าขอลาวคือเพิ่นนะเขาเจ้าคือ
ได้เงินเถอะเจ้
ได้เงินดีแท้
ของก็คือส่งลำบากอยู่ช่วงนี้
ค่ะ
ใช้เงินหลายเนาะแม่ตุ้ยก็ได้
ค่ะ
บางคนก็สิว่าแม่ตุ้ยอัน กับพอลี่วืดเงินบ่ซั่นน่ะ
บ่เฮ็ด
ที่แท้ยากยากเลยพี่น้องนะ ลูกชายมีคดีความเนาะ แต่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดดอกตอนไปนำหมู่
เอ๊ะ ค่ะ
เอิ้นวันเฮาก็ถือลากแหเอิ้น
ค่ะ
แล้วก็ควบไปเล่นไปหัวซื่อดอก
คนบ่ปากบ่เว้าเนาะนิ่งแบบ
อืม ก็เลยไปถือน้องเขาก็เลยได้มีคดีความใส่เงินหลายนะครับ
ก็เลย
ตอนนี้แม่ แม่ตุ๋ยกับพอลี่ก็ใส่เงินหลายเลยนะ
ก็เลยซวยไปนำกันเนาะ
ครับ
จากบ่ได้เฮ็ดหยังจักแนวไปนำกันน่ะ
เพิ่นเป็นแสนแล้วต้นแล้วก็ดีเยอะ วัดเจียงขลอนเลย
อันน่ายังเอิ้นเอาอีกอยู่แต่ว่าเขาว่าบ่เสีย <laughs>
เออ เออที่ ล่าสุดนี่ก็บอกว่าสามหมื่น
ค่ะก็เสียไป
เสียแล้วว่าเสียอีก
เว้นมาบ่ทันพอเดือนเสียอีกสามหมื่น
สามอีกแล้ว <laughs> โอ้ยตายเนาะ
ค่ะ
ถ้าไปหาเงินท่านเราไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
ฮะขวดกระเป๋านับสักพ่อพ่อพันนี่เดียวเนี่ยบนเฮียน
ลูกชายว่าจังนั่น มันจะที่แรกเปิดมาสิเว้าอีกนำนำอีก
เอา
จั่งใดจั่ง
เอาซ้ำนี่ละเอาหลายเดี๋ยวพี่น้องมันจะว่า
ค่ะ ค่ะ
มันจะว่ามันเป็นเรื่องของเพิ่น
ค่ะ
<laughs> เอาฟังซื่อดอกว่า
ค่ะ
เพิ่นให้มากก็
ค่ะ
ให้มีโชคก็ใส่เหลียวเพิ่นเด้อเพราะว่า
ค่ะ
ทางครอบครัวพอลี่เนี่ยเพิ่นก็เดือดร้อนลีล่ะนะครับอืม
ค่ะ ค่ะ
เอา ตัวเพิ่นบอกคือสี่หนึ่งสองน้องไม่ตื่นเนาะ
ค่ะนั่นล่ะ ค่ะเพิ่นบอก
ครับ แต่ว่างวดก่อนได้ยินข่าวว่าพอลี่ตีให้ถือเด้
เมีย เพิ่นเลยตีถูกงวดก่อน
พอลี่วางเด้
งวดก่อนนั่น
เพิ่นว่ามัน
งวดที่ผ่านมาแม่นบ่
เออ
ฝันว่าเด็กน้อยตกสร้าง
เออนั่นล่ะพอลี่ไปตีหนึ่งหนึ่ง
อันนี้ว่าเด็กน้อยตกสร้างเพิ่นว่าเด็กน้อยผู้ชายเพิ่นเลยตีสิบห้ากับนั่นเด้งวดผ่านมาว่า
สิบห้าสิบหก
สิบห้าสิบหกเพิ่นตีนะ
เออ แต่ว่าอัน
แต่ว่าเราตีหนึ่งศูนย์
ว่าถ้าเกิดอยู่กับวันเกิดเมืองมันสิเพิ่นบอกไว้เด้
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยเป็นถึงทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
แต่ว่าอันลูกเบานำ
แม่น
ลูกไปตีหนึ่งศูนย์
ค่ะ
เนาะ ก็เลยบด
เขาว่าเขาว่าสร้างเป็นหนึ่งเด็กน้อยเป็นศูนย์เนาะเราเลยตีหนึ่งศูนย์เนาะ
เออเขาก็ตีสั่นเนาะ
มันเลยออกสิบห้าสิบหก
แต่พอลี่ตีมาคือกันมันพอลี่ไปตี
เอาเพิ่นตีว่าสิบห้าสิบหก
เขาของพอลี่เลย
เด็กน้อยพอชายก็เป็นห้าจ้ะเป็นห้าเป็นหกสิบห้าสิบหกอัน อันหมูก็เป็น ห้าเป็นหกก็ได้มันตีไปจั่งซี้แหละวะ
อืม เออแต่ว่าบาทนี้พอลี่ตีซอยปะ
ตีซอย
ตียังไง
เพิ่นฝันแล้วเพิ่นเลยว่าไอ้พ่อตีมันจั่งแม่นว่าซั่นว่าซั่น
เออลูกชายว่า
ก็เลยย่างมาเว้าความมาเว้าความฝันเปียผู้ตีแม่นเพิ่นว่าเพิ่นตีแม่นก็เลยมาเว้าให้ฟังเพิ่นก็เลยตี
เออเออ ตีวางไง
เพิ่นตีว่าอั่น แม่ชี จับเบิ่งอยู่หัวหมุนหัวเบิ่งตัวเลขมือเป็นห้า
อืม
หัวก็ศูนย์เพิ่นว่า บัดนี้เลยว่าเอาสามตัวใส่จับเจ็ดห้าศูนย์ว่าซั่น
เป็นศูนย์นี่เพราะว่าหัวกลมป่ะ
หัวกลม
บ่มีผม
บ่มีผมแม่ชีหัวโล้นมือเป็นห้าหมุนเบิ่งเลขนะจับหมุนจั่งซี้
อ๋อพอลี่ตีเป็นศูนย์ อื ม ให้หมอรวยตีเด้
ก็เลยว่าห้าศูนย์
เอาหมอรวยบ่เขียนลงหน่อยหมอรวยบอกฟังเถอะให้หมอรวยตีหมอรวยตีแปด
เอา
ตีเป็นแปดห้าศูนย์ก็ได้
ติเอาแต่ว่าห้าศูนย์เอา
เออ ศูนย์แปดห้าก็ได้
แต่ว่าศูนย์เอาคือเก่าอยู่
เออเพราะว่า ไม่ใช่ตีแปด
ติ
เป็นสี่ศูนย์แปด
เบิ่งเด้อผู้ใดสิแม่นนั่น
หาลองเบิ่ง
ตี
<laughs> ลองเบิ่งเด้อนะครับวางพอ หมอรวยกับพอลี่เนาะตีใส่กันนะแต่ว่าพอลี่ตีเจ็ด
ผู้ใดสิเป็นผู้หนึ่งตีแปด
ห้าศูนย์
มันว่าตีแปดติ
หมอรวยตีศูนย์แปดห้า
อืม
อ่า เออเนาะเดี๋ยวจะดวงไฟดวงมันเนาะ
เอฟ ซีผู้ใดมักก็เอาเด้อว่าติ
เออแต่ว่าที่บ่ต้องตีเลยนะคือแม่ชีบอกแล้วสี่หนึ่งสอง
ค่ะ
เพราะต้องไปตีกันเมื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเขาก็ตัดให้หนึ่งสี่หนึ่งสองแล้วก็สี่สองนั่นไม่ตีเนาะ
ค่ะ
นี่คือเป็นเลขที่แม่ชีบอกเลยเด้
ค่ะ
ลูกชายแม่ลิเอ้ยลูกชายพอลี่
ค่ะ
ถ้าพี่ขอเบิ่งก็เป็นเลขสี่หนึ่งสองเลย
ค่ะ
นะครับ ส่วนพอลี่ตีซอยเจ็ดห้าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ตามนี้เด้อนะครับให้โชคมันๆกัน
ค่ะ
สำหรับความฝันลูกชายพอลี่ผู้ฝันแม่นเนาะรู้สึกว่ามันจะตีเขาว่าสามงวดสี่งวดเลย
ค่ะ
แต่ว่าบางครั้งเขาเอาบ่ได้ซื้อ
เอาอยู่ได้ตามเบิ่งเนาะ
เขาสูงวดแต่ว่าเขาเอาบ่ได้
ค่ะ แต่เอาบ่ทันได้อยู่ติ
อืมหมายถึงว่าบาง งวดมามันก็บ่เป็นตัวเลขเนาะได้ตีเนาะ
ค่ะ
เขาไปตีตัวอื่นซะมันก็บ่ได้ไปเอาวันเกิดเขาซะสิบเอ็ดน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออพอลี่ตีอย่างเงี้ยเขาสิบหกสิบห้าอีก
ค่ะ แต่ว่าเบิ่งความฝันก็เข้าอยู่แต่ว่าเอาบ่ทันได้เนาะ
เออแม่น ส่วนใหญ่เพิ่นเรียกเพิ่นจะได้ตีเด้เนาะส่วนใหญ่เห็นบ่
ค่ะ
ตามเฮาเบิ่งกันมาเนี่ยส่วนใหญ่เพิ่นจะได้ตีเด้ มีวันนี้แหละสิบ่ได้ตีเป็นโต
ค่ะ นี่งวดนี้สิแม่นเพิ่นขอเป็นตัวของจั่งใดเนาะเราก็บ่ได้สอบเพิ่น
บ่ได้สอบไปหลายเนาะ
ว่าว่าฝันได้เป็นตัวเด้งวดนี้เพิ่นว่า
อืมเอาเล่ากับพี่น้องหาได้
ค่ะ
ผู้มักตีก็ตีผู้มัก
ลองเบิ่ง
ซื้อเป็นตัวเขาเลยเนี่ยสี่หนึ่งสอง
ค่ะ ค่ะ
สี่หนึ่งหนึ่งสองแล้วก็สี่สองเท่านั้นล่ะเลข
ค่ะลองเบิ่งเนาะ
ตัดให้เนาะ
ค่ะ
ทุนหน่อยก็เล่นตัวเพิ่นบอกนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
หรือผู้ใดมักพอลี่ตีฝันแม่นก็เอาน้ำพอลี่ เนาะหมอเลยกับแม่ตีก็
ค่ะ
เอามานำเสนอให้เราแหละเลขลูกชายเพิ่นแม่น แม่นอีหลีแหละว่าบ่ได้บ่เล่นเด้
ค่ะ
ซ้ำว่าเขาสูงกว่าแล้วเนาะแม่ตีเนาะ
ค่ะ
เกี่ยวบ่ได้ซื่อนะ
ค่ะ
เอางวดนี้ก็ตีสกันตามนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับอืม เลขอืม ลูกชายพอลี่ฝันแม่ชี เอ่อโกนผมเนาะ
ค่ะ
โกนศีรษะนะครับอืม โกนศีรษะ บอกว่าเลขอยู่หัวเด้อสี่หนึ่งสอง
ค่ะ
บ่เสียไปพลิกเบิ่งเอา
ค่ะ
ไปพลิกก็เห็นอีหลีสี่หนึ่งสองนะครับ
ค่ะ
ก็ตัดให้สี่หนึ่งหนึ่งสองสี่สอง ส่วนพอลี่ตีซอยเจ็ดห้าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เด้อนะครับประมาณนี้ ชัดเจนเนาะ
ค่ะ
เพิ่นว่ามือเจ็ด เอ่อจับเจ็ด
มือห้า
มือห้าหัวศูนย์เพิ่นว่านะครับ
หัวศูนย์ <chuckles>
เออก็ประมาณนี้เพิ่นตีว่าบ่คือกันเอาไปโชคกันมานำ ลูกชายพอลี่เฮงๆร่ำๆรวยๆกันสุขสุขคน
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ตุ้ยที่เอามาแบ่งปันความฝันลูกชาย
ค่ะ
เดี๋ยวสิถามหาหลายๆนะครับเอาให้รวยอย่างช่องสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัส